สวัสดีครับ วันนี้พามาดูทุเรียนต่อ ดูจากสภาพต้นทุเรียนที่ผมสมัยแต่ก่อนก็ไม่เชิงว่าแต่ก่อนนะครับ สองสามเดือนที่แล้ว ประมาณนั้นประมาณสองเดือน พวกใส่ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ปุ๋ยอินทรีย์มั่งปุ๋ยเร่งลูกมั่ง แต่ว่านานๆเข้าพอหมดรุ่นเราก็ไม่ได้หว่าน ประเภท ทิ้งช่วงห่างนานเลยว่างั้นเถอะ นานพอสมควรว่างั้นเถอะที่ไม่ได้ใส่ ก็นี้มาดูผลของ ดูกิ่งใบมันนะครับ เอ่อ ผลปรากฏออกมานี่ใบ ใบแก่ออกเขียวเข้มแบบเหมือนกับต้นที่เขา เหมือนต้นใหญ่ที่ปลูกมาห้าหกปีแล้วอะดูจากสภาพทรงนะครับ เรียกว่า เข้มดีว่างั้นเถอะ ดูสภาพแต่ละอันครับนี่ ก็ปุ๋ยหมดครับ ไม่ใช่อะไร คราวนี้เราไม่มีปุ๋ยให้ แต่ว่าเรามีปุ๋ยสำรอง ก็คือไอ้ตัวเนี้ย เรียกว่ามันเป็นปุ๋ย ปุ๋ยคอกนะครับ เอามาถุงหนึ่ง ผมก็มาตั้งทิ้งไว้อย่างนี้แหละ ตั้งข้างต้น ก็ห่างกันอยู่ประมาณเมตรเดียว จากลำต้นนะครับ ไปถึงเนี่ย <coughs> ร่วมๆเมตรหนึ่ง ก็คือจริงๆเนี่ยส่วนมากแต่ก่อนผมจะเทออกจากถุงแล้วกองใช่ไหมครับ <coughs> ก็นี้มันเดี๋ยวไก่มันเขี่ยไปเลอะเทอะไปหมด คราวนี้เวลานั้นมันคุมเรื่องของปุ๋ยที่มันจะกระจายไปเนี่ยมันคุมยาก เพราะว่ามันมีไก่ด้วยอะไรด้วย แต่ว่าพอเราวางปุ๋ยแบบนี้นะครับนี่ ดูสภาพที่บริเวณใกล้เคียงนะครับ พวกหญ้าแถวๆเนี้ยล้อมรอบถุงปุ๋ยนี่แหละ งามไปพร้อมกันเลย เรียกว่า ใส่แบบลืมอ่ะ เหมือนเราเอาปุ๋ยมาทิ้งไว้ ให้มันลืมๆไป แล้วก็รดน้ำผ่านทะลุ ให้มัน ให้มันซึมออกถุง แล้วก็ค่อยๆซึมลงพื้นดิน แล้วก็มันเหมือนเรา เหมือนกับว่าเราใส่ปุ๋ยแบบ ใส่แบบลืมอะ ให้มันงามต่อเนื่องว่างั้นเถอะ จากที่เราใส่มาแล้วเนี่ยดูสภาพ ปุ๋ยเก่าหมดไปตั้งนานแล้วครับนี่ อันนี้คือมีกินตลอดก็คือปุ๋ยคอกที่อยู่ในถุงนี่แหละ เดี๋ยวจะให้ดูแบบ พื้นที่มันนะครับ จริงๆนะ ผมเอามาตั้งทิ้งไว้กะจะใส่แบบกองเหมือนกัน แต่ปรากฏว่าก็ ไม่ได้ ไม่ได้เทออกจากถุงสักทีก็เลยเอาถุงมาตั้ง ตั้งทิ้งไว้แล้วก็รดน้ำไปพร้อมกัน ปรากฏว่าหญ้าที่อยู่ ไอ้ด้านข้างแถวๆเนี้ย โอ้ยงามเขียว แล้วก็ใบทุเรียนนี่ก็ กำลังเริ่ม เริ่มจะแตกยอดใหม่ ดูสภาพแต่ละอันนะครับ เรียกว่าค่อนข้างงาม เอาอันนี้ชนหักไปซะแล้ว ก็ดูแข็งแรงสมบูรณ์ แล้วก็ใบเขียวเข้มดี คือที่ให้ ดูในรอบนี้ก็คือมันเป็น มันเป็น ปุ๋ยที่เราใส่ แบบไม่ได้เจตนานะ พอเราวางทิ้งไว้อย่างนั้นน่ะ มันก็แร่ธาตุมันก็จะซึมลง ตามพื้นดิน เวลาน้ำมาหรืออะไรก็ช่างมันก็จะอยู่แล้วก็ซึม ทุเรียนก็ดูดปุ๋ยค่อยๆซึมไปเรื่อยๆ ต้น คือมันงามต่อเนื่องไม่ขาดว่างั้นเถอะ เนี่ย อย่างเงี้ย แล้วไม่มีโรคไม่มีภัยอะไรด้วย ใบเข้มเหมือนใบแก่แบบสมบูรณ์อ่ะ ก็เป็นข้อดีนะครับเนี่ย เป็นข้อดีที่เราเอาปุ๋ยเนี่ย คือหรืออีกอย่างหนึ่งใครที่มี ทุเรียนสิบต้นยี่สิบต้นนะหาแบบแบบเนี้ย เอาใส่ถุงแบบเนี้ยแล้วก็ไปตั้งไว้ข้างๆ แล้วก็รดน้ำไปด้วย แต่ คือไม่ให้มันขาดปุ๋ยว่างั้นเถอะ มันมีกินต่อเนื่อง แล้วก็พวกปุ๋ยอินทรีย์เคมีทั้งหลายแหล่แล้วก็หว่านรอบปกติโดยทั่วไป คือถ้ามีปุ๋ยพวกนั้นใส่นะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยให้ พื้นที่ข้างเคียงเนี่ยงามตลอด แล้วก็หญ้าเนี่ยค่อนข้าง เขียวเข้ม แต่ยังไม่ได้ตัดเลยนะครับ นี่ปล่อยมัน อู้ดูมันงามดี ก็ผลต่อเนื่องก็คือทุเรียนเรา ไม่โทรมแล้วก็ใบไม่เหลือง เขียวตลอด สงสัยต้องหากรรไกรมาตัดแล้วครับ งาม บวกกับเราแต่งกิ่งไปพร้อมในตัวนี่ ค่อนข้างออกเยอะแน่นเกินไปนี่ <coughs> แต่ละกิ่ง ไอ้นี่ถ้าไม่ผูกเชือกก็ห้อยทิ้งดิ่งลงไปนู่นเลย ส่วนข้างบนยังผูกเชือกดัดไว้อยู่ ไม่ให้มันโน้มหนีศูนย์ว่างั้นเถอะ เขียวเข้มดีครับแต่งามไปฝั่งเดียวนะครับ งามไปด้านเดียว อีด้านนี้ ตั้งแต่ช้างทำหักไม่เกิดเลย หายไปเลย หายไปข้างหนึ่ง แล้วก็ไม่มีแตกขึ้นมาใหม่ด้วย เหลือแต่แข้งข้างไปฝั่งด้านเดียว จากสภาพครับดูดูเอาเพราะว่าผมก็ใส่มาแบบเนี้ย ลงปุ๋ยปุ๋ยคอกวางทิ้งแล้วก็ดูหญ้างามดีปุ๋ยอินทรีย์ก็ไม่ได้ใส่ช่วงเนี้ย วนมาดูข้างๆนะครับ อันนี้คือเป็น บ่อ แม่พันธุ์ปลาสลิด อันนั้นเป็นลูก ไปแล้วครับ ฟองฟุ้ง หนีไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ก็นี่พอเลี้ยง แม่พันธุ์ปลาสลิดกับลูกมันเสร็จแล้วข้างล่างเนี่ยจะมีหอยขมรัตนะปล่อยทิ้งไว้ทั้งสองบ่อเลย ก็ไม่รู้ขยายไปถึงไหนแล้ว ตั้งแต่ปล่อยทิ้งทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กทั้งลูกมัน ทั้งพ่อแม่พันธุ์ก็อยู่ในเนี้ยหมด สูบน้ำเปลี่ยน น้ำในบ่อให้เมื่อไหร่นั่นแหละครับถึงจะ ถึงจะเห็นว่ามันมีลูกเยอะขนาดไหน อันนี้เป็น ที่ผมมาทำทิ้งไว้ อันนี้เป็น ผักบุ้งแก้วหรือผักบุ้งเทโพ ก็ อีกสักหน่อยเริ่มยาวคราวนี้ก็จะได้ตัดแล้วครับนี่อีกบ่อหนึ่งเยอะกว่านี้ครับนี่ ค่อนข้างยาวแล้วก็เยอะ อันนี้ยัง ยังมีน้อยเพราะว่าไม่ค่อยได้มาลงเยอะเท่าไหร่ ก็เป็นประโยชน์ สองอย่างสามอย่าง เรียกว่ามีทั้ง ปลาสลิดแล้วก็หอยขมรัตนะ แล้วก็ผักบุ้งเทโพอยู่ที่เดียวกันครับ เอ่อเรียกว่าอยู่ในที่เดียวกัน อยากกินหอยก็ต้องรอหน่อยครับเพราะว่ามันใช้เวลานานพอสมควร แล้วก็ผักบุ้งเทโพนี่ก็ประมาณเดือนหนึ่งก็เริ่มแล้ว เดือน ที่เหลือก็เริ่มทยอยตัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆที่มีอยู่นี้ไม่ได้เสียนะครับนี่เอาไป เอาไปร้านก๋วยเตี๋ยวได้ทำผักบุ้งเทโพได้พวกนี้มีประโยชน์ ก็ให้มัน พอลงทำบ่อเสร็จก็ให้มันคุ้มหลายๆอย่างว่างั้นเถอะ ดีกว่าเราเลี้ยงแต่ปลาสลิดอย่างเดียว อย่างอื่นก็ไม่มี จริงๆน่าจะหากุ้งมาปล่อยด้วยนะครับเนี่ยแบบนี้ พวกกุ้งฝอยอะ เอามาปล่อยทิ้งๆไว้ เผื่อมันขยาย เพิ่มปริมาณค่อยว่ากัน เลี้ยงๆมันหลายๆอย่างรวมๆกัน ที่เหลือพอใหญ่เสร็จเดี๋ยวขยายบ่อไปนู่นเตรียมพื้นที่ไว้แล้วครับเดี๋ยวจะทำเพิ่ม แต่มัน พอนั้นเสร็จเรามาดูทุเรียน นี่ เข้มดี เรียกว่า งามอะนะ งามหญ้าหรืองามทุเรียน หญ้าก็งามทุเรียนก็งาม ดูสภาพเอานะครับนี่ ถือว่าใช้ได้เลย และยอดใหม่กำลังจะมาแล้วนี่ ของใหม่นะครับ ปุ๋ยอินทรีย์ไม่ได้ใส่ แต่ เอาปุ๋ยคอกตั้งแทน ก็พอดีเห็นมันใบมันเข้มแล้วก็ตั้งชี้ดี ฝนก็ไม่ตกเลยครับท่านอาทิตย์กว่าแล้ว จะเข้าสองอาทิตย์แล้วฝนปากช่องหายไปไหนหมดก็ไม่รู้ เรียกว่าเข้ม ความยาวของใบก็ค่อนข้างที่จะยอดปลายสุดนะครับนี่ ถือว่าใช้ได้ แล้วก็พวก ใบแก่พวกนี้สะสมอาหารไว้นี่ยอดยอดใหม่ก็เริ่มทยอยแตก ก็ดูมันไม่เหมือนแต่ก่อนพอยอด พอพวกยอดใหม่มาอย่างเงี้ย ของเก่าด้านใน เวลานั้นออกจะเป็นใบเหลืองเหลืองแล้วเป็นจุดๆๆๆสุดท้ายมันก็จะกลายเป็นใบเหลืองจุดแล้วก็ร่วง เสร็จแล้วก็ยอดใหม่ก็จะโผล่ขึ้นมา เหมือนกับทิ้งของเก่าแล้วเกิดของใหม่อ่ะ แต่รอบนี้นี่สังเกตดูเนี่ย คือเขามีปุ๋ยต่อเนื่องนะครับ ใส่วางวางไว้อย่างเงี้ย เดี๋ยวมันก็ซึมซึมลงพื้น ก็ดูดหากันเอาเอง <coughs> แต่ว่าผลปรากฏออกมาเนี่ยมัน ของเก่าใบเหลืองไม่มี อ่า มันไม่มีใบเหลือง มันมีเข้มแล้วก็งามชี้โดยชี้เดดี ดูแล้วก็ดูสมบูรณ์ ก็เป็นเคล็ดลับอีกวิธีหนึ่งนะครับ ในกรณีที่เขา ใส่ปุ๋ยแล้วรดน้ำแล้ว นานๆไปบางทีเราลืมจังหวะ หรือ อีก สามอาทิตย์หรือเดือนหนึ่งมาใส่ทีนึงอย่างเงี้ย ห่างๆกว่าจะได้ใส่ทีก็บางทีมันก็ไม่มีปุ๋ย บางทีน้ำมาไม่มีปุ๋ยอะไรพวกเนี้ย แต่เราทิ้งพวกนี้ไว้เนี่ยปุ๋ยมีกินตลอดครับ ที่เหลือเราก็รดน้ำเรื่อยๆเปื่อยไป พอจังหวะนานเข้าแล้วก็ ปุ๋ยอินทรีย์มั่งปุ๋ยเคมีมั่งใส่ให้ กรณีที่มัน จะขาดปุ๋ย แต่ว่าถ้ามีแบบนี้แล้วเนี่ยไม่ต้องกลัวครับว่าปุ๋ยมันจะขาดเนี่ย ปีนี้ทั้งปีแหละครับ เดี๋ยวมันก็ซึมทะลุถุงไปเรื่อยๆ ลงพื้นไปเรื่อย มันก็อยู่อย่างเงี้ย สังเกตง่ายๆก็คือดูจากหญ้าแล้วกันครับ ไอ้พวกหญ้าพวกเนี้ย สังเกตดู เออ ถ้าหญ้าพวกนี้เขียวงามตลอดเนี่ย รับรองได้ปุ๋ยไม่เคยขาด โดยเฉพาะที่ตำแหน่งวางเนี่ยโหงามทุกอย่างครับนี่ นี่ก็ถือว่า ถือว่า ปุ๋ยคอกนี่ใช้ได้ เพราะว่ามันซึมได้ทะลุได้ ถ้ามันทะลุไม่ได้ซึมไม่ได้หญ้าพวกนี้ไม่มีทางงามครับนี่ อย่างเงี้ย ไอ้นี่เขียวเข้มเลย อแต่ฝั่งด้านนู้นเนี่ยไม่ได้ไปกองตั้งทิ้งครับ ด้านนู้นจะไม่มีเลย จะมีอยู่มุมด้านนี้ด้านเดียว ก็ ก็ดีครับวิธีนี้เอาไปใช้ได้นะครับนี่ ตั้งๆทิ้งๆไว้มีเสียหลายครับ ซื้อไปก็วางทิ้งๆไว้ เดี๋ยวประโยชน์มันก็มาของมันเอง แต่ผลลัพธ์ออกมาเนี่ยพวกนี้นี่เข้ม เออไม่มีเสีย เป็นเทคนิคดีๆอย่างหนึ่งครับ ขอบคุณครับ